เขาก็รีบเอาเงินทั้งหมดที่รีดไถมานั้นมายื่นให้กับลิโอไป และพอทางด้านลิโอเธอแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้กับเขาแต่ทว่าชายคนนี้กลับใช้เงินที่ได้จากลิโอมาทำการขอซื้อความสุขเพื่อทำการจุกกุดุยลิโอที่ด้านในรถและในที่สุดโชคชะตาระหว่างเขาและเธอ มันก็ทำให้พวกเขาทั้งคู่นั้นกลับมาเจอกันอีกครั้งเมื่อรูปถ่ายที่พวกเขาต่างก็เอาไปให้ร้านล้างรูปดันถูกส่งให้สลับกันซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าชื่อนามสกุลของพวกเขามันก็ดังคล้ายคลึงกันอีกด้วยแล้วพอทางด้านลิโอเห็นแบบนี้เธอก็ถึงกับอมยิ้มพร้อมกับรีบโทรไปหาโอซาวะเพื่อทำการนัดทำการเปลี่ยนรูปถ่ายของแต่ละฝ่าย แล้วพอถึงเวลานัดพอลิโอเห็นโอซาวะที่กำลังเดินตรงมาหาเธอท่ามกลางสายฝน ซึ่งตัวของลิโอเองนั้นเธอก็รู้สึกดีใจเนื้อเต้นแบบบอกไม่ถูกและเนื่องจากลิโอเองเธอก็อยากใช้ช่วงเวลานี้อยู่ใกล้ๆชายที่เธอแอบปิ๊งแต่แรกเห็น เธอจึงตัดสินใจใช้ความสาวความสวยบวกกับความกล้าโลกของเธอนั้นขอติดร่มเดินไปพร้อมๆกับเขาจึงทำให้พวกเขาทั้งคู่นั้นต่างก็ใช้ช่วงเวลานี้พูดคุยพร้อมกับทำการแนะนำตัวกันแบบสั้นๆแต่ทว่าทันใดนั้นเองจู่ๆทางด้านโอซาวะเขาก็เกิดเป็นลมล้มหมดสติไปต่อหน้าต่อตาของเธอ